ยังไม่ต่อนะ สามสิบ
มากินข้าวด้วยค่ะ แกงเขียดมะนาว เฮ็ดคลิปบริโตะไปเบิดเลย ค่ะสวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยค่ะเด้อ
สวัสดีครับผมนี่มามามาเป็นกำลังใจมาเป็นกำลังใจพี่ลุงอรุณสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ มาได้ครับเด้อ มากินข้าวมากินข้าวมากินข้าวนี่แกงเขียดมะนาว นี่เห็นไหม แกงพกตัวเบอร์เงาเนาะ <laughs> ฮะ พี่มอขาจ้าสวัสดีจ้าไทยรัฐพี่ธนประพัฒน์สวัสดีครับผมพี่ลุงอรุณพี่ทิ สิลักษณ์สวัสดีทุกคนจ้าพี่ สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ขึ้นหลายวันเลยเนาะแม่แม่เป็นอาทิตย์เลยบ่ น่าจะถึงนะเป็นอาทิตย์นะผมไม่ได้ขึ้นเป็นอาทิตย์แต่คลิปก็ไม่ได้ทำเลย ไปเป่งน้ำนาก็ยังออกยังไม่ทันนันอยู่ <laughs> ฝนก็จะตกใส่อีกแล้ว พี่อังคณิธาลุงม็อก ไปว่า ไม่ได้ว่าเลยครับเด้อผมไม่ได้ว่าอะไรใครเด้อครับเด้อ ชัดค่ะมันเป็นที่เน็ตครับเมื่อกี้เนี่ยผมขึ้นผมขึ้นมันก็ยังไม่ไม่คุ้นครับผม ไม่ค่อยดีครับผมขอโทษเด้อพี่ธนาประพัฒน์เด้อ
ไม่ชัดเลย
หายไปไหนมาจ๊ะ
จำได้ว่ามีชัดสอง
โอ้ยอยู่กับไรอยู่กับนาอยู่กับสวนยางอยู่กับตอก
เปิดไทยไม่ใช่ เปิดไทย
ตอกมัดข้าว
สามร้อยไม่ใช่
พี่ยุบสวัสดีครับสวัสดีครับผมไทยรัฐ
ปกติก็ชัดอยู่ห้องคอยแต่ว่าเนี่ยเป็นโง่แบบเพิงเลย
พี่ทิติรักษ์ พี่สีพี่นิวพี่อังสวัสดีครับภาพมัวมัวไม่ลุง
นี่
มัวอยู่บ่
เป็นแล้วเนี้ย
เป็นน้ำเน็ตบ่
อืม
เน็ตมันไม่ดีนะครับเด้อ
เน็ตไม่ดีมันนี่นะ
เน็ตมันไม่ค่อยดีนะครับตาหลายเอาแล้ววันนี้ อยู่ มันคือชัดอยู่
ตัดแล้วของเฮาเขาเบิ่งนะ
อื ม
ของเขาของเรามันชัดอยู่เนาะ
ลุง
ตาลายเฮ้ย ฝนตกหรือคะภาพไม่ชัดคะลุง พี่แมมแมมสวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีจ้าหาไทยรัฐจ้า
แย่งอยู่เดี๋ยวเหินฮะ
มาเด้อครับเด้อมากินข้าวเด้อครับเด้อมากินข้าวด้วยกันพี่อังที่ขาฮะ
เดี๋ยวนะถอนยักไปอาบแล้วแม่อยู่ได้ถังน้ำแข็งมาไปเบิดโลด
แย่เลยเสียชื่อหมด เลย
อืมอืม
จักอันนี้ผมก็ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับใครเลย ชัดไปกันใหญ่เลยเนาะ นานๆขึ้นทีภาพไม่ชัดเลยมันเป็นที่เน็ตเป็นที่เน็ตครับพี่ยุพินหาไทยรัฐเป็นที่เน็ตเลยครับเด้อขนาดขึ้นเมื่อกี้นี่กลัวกลัวมันจะขึ้นได้มันหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะ มันเป็นที่เน็ตหรือเปล่าของผมมันชัดอยู่นะครับผม ภาพเบลอ
อืม
ขนาดผมขึ้นกว่ามันกว่ามันจะขึ้นมาได้นะ
โหลดก็โหลดไม่ได้ถอน
มันหมุนติ้วหมุนติ้วจน พี่แมวสีหมอกสวัสดีค่ะลุงหมอกประถอนสู้ๆเป็นกำลังใจขอบคุณครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม
ได้อยู่ห้ากระส่งตัวแปดนาที มันมีจบโลด
เดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวขอตัวทานข้าวไปหนึ่งมาทานข้าวด้วยกันนี่แกงเขียดแกงเขียดแต่ผมไม่กินผมกิน
มันไม่ได้ที่จบนะ ลุงม็อกกกอก
ฮะ พังพังสับพัง
มันจะเป็นม็อก
<laughs> เน็ตคงไม่ดีใช่มันเป็นที่เน็ตครับผมขนาดผมขึ้นไลฟ์เมื่อกี้นี่กว่ามันจะขึ้น
เป็นอะไร
หมา
จน
เจ๊ๆของอ่างของไก่
ไหนไม่เจอหลายวันแล้ว
ลุงม็อกป้าถอนกกอกนี่เนาะ
แม่ได้สวัสดีครับไม่ได้ สงสัยเขาไม่ว่างมดส้มเขาไม่ว่างคือจ่ายค่าเน็ตอย่าง จ่ายแล้วดูไม่ได้ค่ะอ้าว เป็นอะไรได้ดูไม่ได้
ก็ไม่เห็นค่ะเอามาสุด
มันจริงป่ะ
เอาของป้าขึ้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้มันถึงสัก สิบยี่สิบนาทีก่อนเนาะ มัน
เห็นป่ะ
ชัดอยู่
เบิ่งของคอยก็คือเดียวนี่คือเดียว อืม โอ้แห้งแห้ง
มัว เออ
เป็นอันนี้แล้วของคอยเมื่อวานนี่นะคอยเบิ่งนะโทรศัพท์คอยอีกเครื่องนึง จนคอยได้ลงเลยของคอยเจ็ดนาที
อ๋อ สวัสดีลุงภาพไม่สวยค่ะ สวัสดีค่ะลุงภาพเบลอมากค่ะลุง
ของคอยเจ็ดนาทีเมื่อวานไม่ได้ลงเลยได้หิ้งเครื่องมา
มันเป็น มันเป็นที่เน็ตครับเป็นที่เน็ตเอาสับสม็อกไปวางทับกระดาษ
บิ๊กมาแม่บิ๊กมาแม่มาแม่
ไปวางทับแบบไหนเว้ยน้ำมิก พาลุงรักกัน จึงคอยได้ ครับผมครับไม่ได้วันสวัสดีครับอ๋อผู้ใดได้ลำดวน อ๋อนี่
อืม
พี่ได้น่ารัก สวัสดีทุกท่านนะครับผม
ไปกินไหมลูก
พี่ประทูพี่ลุงอรุณ
กบไว้เลย
สวัสดีค่ะลุงม็อกพับไม่ชัดค่ะ เป็น
ไม่ใช่
เป็นที่เน็ตครับเป็นที่เน็ต
เป็น
สวัสดีครับพี่ประทูพี่ยุพินสวัสดีครับผม
แต่ถ้าคนใจรักมาดูได้อยู่
ใครใจรักตาลาย
ใจไม่รักตา
แต่รอ รอแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อ คุณนัทนิชาสวัสดีครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเน็ต
ที่บ้านต้องคือสามสิบสี่ลายแล้ว
ฮะไม่ยอมจ่ายค่าเน็ต <laughs>
จ่ายอยู่
ว่า เดือนที่แล้วจ่ายไปเท่าไหร่เดือนที่แล้วจ่ายโอ้ย
ก็แพงอ่ะ
เที่ยงมีพร้อมเที่ยงโคโดนันพร้อม
อืม
สองเที่ยงเก็บแปดร้อย
อ๋อของคนละสองคนไป
ดูได้ดูได้
เก้าร้อย
ไม่ดูภาพอ๋อ
มันเป็นช็อตเดี๋ยวแต่มองมันไม่ได้ไล่แบบผู้ช็อตนะ
สวัสดีครับคุณไทยรัฐ ไม่ชัดเลยลุงนั่นมันไม่ชัด
อืม มันไม่ชัดเลยเหรอ อืม อืมมาแบบ มาไปมามาเลยอิ่มเลย
เออมันเบลอเนาะ
อืม เอาเครื่องฝ้าขึ้น แล้ว ไวไฟก็มีปิดไวไฟก็พอกำกา
ถ้ามันถึงสิบนาทีก่อนงั้น ให้มันถึงสิบนาทีก่อนเนาะมันก็ เดี๋ยวเอาของยายถอนขึ้นก็ได้นะครับเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวเอาของยายถอนขึ้น นานๆจะขึ้น ไม่รู้เป็นไรเน็ตไม่ดีเลย <laughs>
ก็ปิดเลยนะแค่ไม่กิน
กินกินเดี๋ยวกันแป๊บนึง
ก็กินนี่บอกแกงเลย
หาคลื่นสัญญาณใหม่ค่ะ
บอก ค่อยกินได้สัก
เออเออคิดว่า รูปขึ้นสดน่ารักจัง คุยไปก่อน นานๆจะขึ้นสับก็ผังนั่นแหละ พี่สุดารัตน์ ช่วงนี้ก็
เออ
มันเมื่อยช่วงนี้เมื่อยทำกับ ตอกมัดข้าวนี่ก็
แต่รู้จักว่าขวามันมีติดเลย
นั่นนั่นเห็นปะ ไอ้ตอกมัดข้าวนี่ก็ อันตัวนี้ ตัวนั่นใหม่เดี๋ยวตัวนี้เอาตากมาหวานฝนตกใส่เลยมันเหลืองแต่มันเป็นไรนะครับเนาะ เรามัดแล้วก็ทิ้ง กะว่าประมาณสองพันนั่นเนี่ยไม่รู้มันจะถึงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอให้รอนับก่อนนะครับ ประมาณสองพันเส้นไม่รู้มันถึงหรือเปล่า ไม่เห็นอะไรเลยแล้วไม่เห็นอะไรเลย
อืม อืมเจ็ดนาทีแล้วเป็นคลิปลงไปเลย
เน็ตมันล่ม
ในเมื่อหลุมดูโทษ
ตั้งแต่เขามามาตั้งนะ เดี๋ยวค่อยโชว์กล้องป้า
ถ่ายน้ำแข็งมันเด้อ เออ
นานๆจะขึ้นที ตั้งแต่เขาเขามาตั้งเขามาตั้งเสาอันนี้ใหม่เนี่ยเน็ตมันก็ไม่ค่อยดีนะครับไปกินข้าวเดี๋ยวค่อยโชว์กล้องป้าฮะกิน ข้าวกับอย่างสมอกปะถอนไปไหนครับโอ้นอนอยู่เปรย์ผู้แกกินข้าวอิ่มเมื่อกี้นี่เองเสียงชัดพัด ครับผม คุณและพี่บังออนสวัสดีค่ะลุงม็อกพี่บังออนสวัสดีครับผม กดให้แล้วครับขอบคุณครับ
เบิ่งดู
เดี๋ยว เครื่องนี้ถอดมัน แบตมันไหลอยู่บ่
โอ้หลวงพี่จะเป็นสาวนี่
ไม่เห็นลุงได้ยินแต่เสียงก็แล้วค่ะ
เดียว
<laughs> น้องพี่ประทูเนาะ
แล้วก็เขาไม่ได้เล่า
แสดงว่าเน็ตมันมีแต่ ผมผมมาเด้อครับเด้อแต่มันเป็นที่เน็ตนะครับ
คนคนมีแต่เฟซ
สวัสดีครับผมนี่ละพีมาแล้วสวัสดีจ้าละพี
โทรศัพท์ก็จ่ายมาให้ผมนี่ ส่งที่พระเจ้าครับ ตอนแรกพระเจ้าไปเรื่องของที่หลัง
บอกสิถอนจ๋าหยิบสับให้พี่มอกหน่อย <laughs> โอ้เป็นนั่งอยู่ไม่ไม่
จ้าคนเก่งมากเลย
กำลังจะขึ้นหรือเปล่านะ
โทรศัพท์เขาก็ไม่เก่งหมดเลย
อะไรพี่สุรี สวัสดีครับผม ไม่รู้แกไปจับโทรศัพท์อยู่ไม่รู้แกจะขึ้นไลน์หรือเปล่าสวัสดีครับ
เมื่อไป สร้างโทรศัพท์มันขึ้นคือที่
และพีสวัสดีค่ะนั่นเอาแล้วเน็ตก็ไม่ดี นานๆขึ้นทีเน็ตก็ไม่ได้
อืมคนกิโลทั้งนั้นก็ต่างใจแต่กว่า
พอขากลับบนตักงามๆจ้าพี่ลุงอรุณสวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณละพี คำดีเมียรักนั่น <laughs> นั่นดีสับพัง พังซะแล้วพังซะแล้วโทรศัพท์ นานๆจะได้แสดงละครสักทีนึงเนาะไทยรัฐเนาะ แต่ทนเอาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาของยายสอนขึ้น ให้มันถึงสิบห้านาทีเนาะเมื่อกี้สิบนาทีเอาสิบห้านาทีมันก็เทินแล้ว เพราะสิบนาทีมันมันให้หรือเปล่า เอารอเลยรอเวลาลง อ๋อ ลงโอเคเนาะ ให้มันสักก่อนให้มันได้สักหน่อยเนาะ นะ เดี๋ยวรอให้มันได้แป๊บนึง
อ่านแล้วเด้อ
มองภาพไม่เป็นไรหนูมองหน้าแอดมินห้องนี้ <laughs> โอเคเด้อครับเด้อ
บ่ได้เฮาสะกด นะ ไปอาบน้ำ
เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผม ของยายสอนขึ้นแล้วแต่เอาของผมลงก่อนเนาะสิบห้านาทีแล้วให้มันได้สิบห้านาทีพอดีเนาะสิบนาทีมันน้อยไป
อือหือ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อะไรพี่ลีลีเจนสวัสดีค่ะลุงม็อกและเมียลุงโอ้โห มาสองเลย
ค่ะ
I love you
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
<laughs> พี่จีสวัสดีครับผมนี่เดี๋ยวผมขอลงไล่กันเลยครับเด้อคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปทักในแข้งยายถอดนะครับเด้อ
โอ้ยยังไม่
เน็ตของผมมันไม่ดีเอาชัดหรือยังมันชัดยัง มาทีหลังดีกว่าไม่มานะน่าน มันไม่ชัดลุง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมลองไล่กันเลยครับเด้อกระโดดเข้าเคียงยายถอดเลยครับเด้อ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับผมสวัสดีครับ เข้าเคียงยายถอดนะครับผมมันไม่ชัดเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ